โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการที่ทำให้คุณเรียนรู้สนุกเพราะพวกเรากับผม VictoryCast นั่นเอง Game ที่กำลังรับชมอยู่คือ Game Minecraft นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เวอร์ชัน1.8.8 นั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนจะเข้าเนื้อหาการรีวิวนะผมสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้คลิปแรกก็ลืมกดติดตามกด Subscribe นะผมซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมเองนะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆเลยนั่นเอง ซึ่งในส่วนของตัวไฟล์นะครับผมในการเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างใต้ description ไว้ให้นะครับผมพร้อมกับกระดาษเปล่าที่เขียนว่าโค้ดนั่นเองนะผมซึ่งจะเป็นโค้ดตัว run ซึ่งถ้าเกิดใครที่เปิดในส่วนของ ตัวเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชัน1.8.5 หรือว่า 1.8 เนี่ยนะผมก็คือในส่วนของตัวโค้ดเนี่ยก็คือจะเหมือนกันเลยนะผมมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้โค้ดในกระดาษอันนี้เลยก็ได้นะผมแต่ว่าก็ใช้ไปเถอะนะก็มันก็เหมือนกันนะผมซึ่งหลังจากที่คุณผู้ชมได้ทำการดาวน์โหลด 2 ไฟล์นี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเมื่อคุณผู้ชมเนี่ยมาไว้ด้านหน้าเดสก์ท็อปเลย หลังจากนั้นผมเมื่อคุณผู้ชมเนี่ยทำการคลิกขวาครั้งหนึ่งนะผมแล้วก็เลือกที่ new แล้วก็เลือกที่ folder นะผมเพื่อทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นั่นเอง ซึ่งในส่วนของชื่อโฟลเดอร์ใหม่อันนี้ผมจะตั้งเป็น review 1.8 ก็ได้นะผมอย่างนี้ review 1.8.8 อย่างนี้ก็ได้นะผมหลังจากนั้นก็ผมให้ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปหลังจากที่เราทำการดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะผมในส่วนของในโฟลเดอร์เนี่ยจะไม่มีอะไรเลยนะผมให้เลยนะทำการดึงเจ้า 2 ไฟล์นี้เข้ามานะผมเข้ามาเลย ดึงวึบนะผมหลังจากนั้นครับผมให้เราเนี่ยทำการแก้ไขโค้ดนะครับผมซึ่งพอคุณผู้ชมเนี่ยทำการดับเบิลคลิกเข้าไปในโค้ดเนี่ยผมสังเกตตรงปีกกาเปิดแล้วก็ปีกกาปิดเนี่ยในส่วนของด้านในปีกกาเนี่ยจะเขียนว่า file name นะผมให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการเลือกที่ไฟล์ของเรานะผมนั่นคือ spigot 1.8.8 r 0.1 อะไรอย่างเงี้ยนะผมให้เล่นทำการคลิกขวาเลือกที่ rename นะผมเพื่อทำการก๊อปชื่อทั้งหมดนะผมให้เล่นทำการกด Ctrl C นะผมบนคีย์บอร์ดของเราเพื่อทำการ copy นะผมแล้วจากนั้นผมให้เล่นเนี่ยทำการคุมนะผมตั้งแต่ปีกกาเปิดจนถึงปีกกาปิดเลย แล้วก็กด Ctrl V เพื่อทำการวางนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นผมให้เล่นเลือกที่ไฟล์นะผมแล้วก็เลือกที่ save as นะครับผม หลังจากนั้นครับผมให้เนี่ยเข้าไปที่โฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของเรานะผมได้ทำการสร้างไว้นั่นเองก็คือด้านหน้าเดสก์ท็อปของเรา หลังจากนั้นก็ไปที่โฟลเดอร์ที่ได้ทำการตั้งไว้นั่นก็คือ review 1.8.8 นะครับผมนี่แล้วทำการกด Open ไป หลังจากนั้นผมพอทำการกด Open มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมในส่วนของในโฟลเดอร์เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ไฟล์ด้วยกันนั่นคือโค้ดแล้วก็ในส่วนของไฟล์ spigot นั่นเองนะผมซึ่งตอนนี้เราอยู่ในส่วนของไฟล์โค้ดนะผมในส่วนของไฟล์ name นะผมให้แนะนำการตั้งอะไรไปก็ได้นะผมซึ่งในที่นี้ผมจะตั้งเป็น run นะผมแล้วก็ลงท้ายด้วย .bat นะผม bat หลังจากนั้นผมในส่วนของ save นะครับผมสังเกตว่าผมว่าภายในโฟลเดอร์ของเราเนี่ยนะผมจะมีทั้งหมด 2 ไฟล์ด้วยกันก็คือ spigot แล้วก็กระดาษ Notepad ที่เขียนว่าโค้ดนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เราไม่เห็นในส่วนของตัว spigot ให้ได้ทำการปรับนามสกุลตรงนี้นะผมที่มันเขียนลงท้ายด้วยจุด txt นะผมให้ได้ทำการปรับเป็น all file นะในเพียงเท่านี้ในส่วนของ spigot เนี่ยก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองให้ได้ทำการกด save ไป 1 ครั้ง หลังจากนั้นผมในส่วนของตัวโค้ดอันนี้เราทำการกดกากบาทไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการลบเจ้ากระดาษ Notepad เปล่าๆออกไปเลยนะครับผมก็กด delete ไป หลังจากนั้นถ้าเนี่ยทำการ run server นะครับผมหลังจากที่เราทำการ run server ปุ๊บ ในส่วนของด้านชื่อเนี่ยนะผมด้านบนเขาก็จะเขียนอยู่นะผมว่าจะเป็นspigot เวอร์ชัน1.8.8 อะไรประมาณนี้นะผม หลังจากที่ทำการรันไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วมันขึ้นในรูปแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะผมให้เลยนะเข้าไปที่ EULA นั่นเองนะผม ซึ่งผมอ่านมาว่า EULA นะผมเป็นกระดาษ Notepad เปล่าๆนั่นเอง หลังจากนั้นก็ผมให้เนี่ยไปดูบรรทัดที่ 3 ที่เขียนว่า EULA เท่ากับ false นะผม ให้เราทำการลบ false ออก แล้วก็ปรับเป็น true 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 แปลว่าถูกนะครับผม แล้วก็เลือกที่ไฟล์แล้วก็เลือกที่ save นะผม แต่ถ้าเกิดอยากเร็วๆก็กดกากบาทไปเลย แล้วมันจะถามว่าเราจะทำการ save ไหมเราก็เลือกไปว่า save หลังจากนั้นก็ผมให้ทำการ run server อีกหนึ่งครั้งนะผม ซึ่งกระดาษที่ขอโทษผมซึ่งรอบแรกที่เราทำการรันไปเนี่ยก็จะมีในส่วนของโฟลเดอร์ที่เป็นทำการ backup แล้วก็จะมีในส่วนของกระดาษเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะผมแต่เกิดเราไม่ปรับ EULA เนี่ยทุกอย่างก็จะไม่ขึ้นนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เราทำการปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผมในส่วนของ world นะผมหรือว่า nether หรือว่า the end หรือว่าในส่วนของ plugins เนี่ยก็ขึ้นมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผมซึ่งตอนนี้ก็ทำการรันในส่วนของ world อยู่นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอสักครู่นะครับผมสักพักหนึ่งเลยนะผมต่อมาครับผมอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงนะผมนั่นคือในส่วนของตัว Game นะผมซึ่งตัวเซิร์ฟเวอร์ได้ทำการเปิดอยู่นะตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 1.8.8 ซึ่งถือว่าเป็นเวอร์ชันเกือบล่าสุดเลยทีเดียวนะผมถ้าเกิดเป็นในตัว Game เนี่ยอัพสูงสุดก็คือจะเป็นเวอร์ชัน 1.8.9 นั่นเองนะผมซึ่งในส่วนของตัว Game นะผมใครที่ใช้ตัว Game ของเวอร์ชัน 1.7.10 ไม่ว่าคุณจะไปหาโหลดออกมาจากไหน ซึ่งในส่วนของการดาวน์โหลดของผมในสำหรับตัว Game เนี่ยผมโหลดมาจากทางเว็บ SKV นั่นเอง ซึ่งเว็บนี้ก็เป็นเว็บดังนะผมของไทยที่ไว้ทำการดาวน์โหลดเจ้าตัว Game Minecraft นั่นเองนะผมจะมีทั้งในส่วนของตัวแปลไทยด้วย แล้วก็ตัวแบบสมบูรณ์อะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมซึ่งในส่วนของคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยจะมีทั้งหมด2 user ด้วยกัน ซึ่ง user ที่เราได้ทำการรีวิวอยู่ณปัจจุบันนี้นะผมใช้ตัว Game นะผมของทาง SKV เวอร์ชัน 1.7.10 นั่นเอง เพราะเราทำการรีวิว mod ด้วยนั่นเอง แต่ว่า user ที่ผมใช้ปกติเนี่ยนะผมใช้ในส่วนของเวอร์ชัน 1.8 นั่นเองนะผมซึ่งในส่วนของ user นี้นะผมที่ใช้ตัว Game เวอร์ชัน 1.7.10 เนี่ยไม่สามารถทำการรันในส่วนของ Minecraft เวอร์ชัน 1.8.8 ได้นั่นเองนะผมต้องทำการอัพมานะผมอัพตัวเกมให้มาเป็นเวอร์ชัน1.8 หรือว่า 1.8.1 หรือว่า 1.8.3 อะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมนั่นหมายความว่าตั้งแต่เวอร์ชัน1.7 ต่ำลงไปเนี่ยไม่สามารถทำการเข้าเกมในส่วนของ Minecraft เวอร์ชัน 1.8.8 ได้เลยนะผมอันนี้เฉพาะกับทางเว็บ SKV เท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดเป็นทางเว็บอื่นเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมอันนี้ผมก็แค่มาบอกกล่าวนะผมว่าบางคนอาจจะแบบรันได้แล้วเอ้ยทำไมเข้าเกมไม่ได้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเค ซึ่งตอนนี้ในส่วนของหน้าต่าง CMD หรือว่า Console เนี่ยก็ได้ทำการรันเป็นที่เรียบร้อยแล้วขึ้น Help All นะผมเรามาเช็คว่ามันมีอะไรปกติไหมเอ้ยเรามีอะไรผิดปกติไหมนะผมซึ่งมันก็ไม่มีนะผมมีการป้องกัน anti x-ray อะไรประมาณนี้นะผมก็บลาบลาบลาไปนะผมเราก็ทำการ stop ไปเลยนะผมหลังจากนั้นครับผมแน่นอนครับผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็ต้องทำการแก้ไขในส่วนของ online mode นั่นเองนะผมให้เนี่ยเข้าไปที่กระดาษเซิร์ฟเวอร์นะฮะผมซึ่งมันจะเขียนว่า server property อะไรประมาณนี้นะผมให้ทำการคลิกขวาเปิดด้วย edit with notepad นะผม edit with notepad คืออะไร ก็คือเป็นโปรแกรม notepad ธรรมดานี่แหละครับผมแต่ว่ามันไม่มีในคอมพิวเตอร์ต้องทำการดาวน์โหลดเพิ่มมาอะไรประมาณนี้นั่นเอง ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทาง Google นั่นเองนะผมบางคนอาจจะมาถามว่าไอ้เจ้าโปรแกรม edit with notepad เนี่ยมันอยู่ตรงส่วนไหนของคอมพิวเตอร์นะผมเพราะว่าบางคนอาจจะหาไม่เจออะไรประมาณนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะผมว่าเป็นโปรแกรมที่ต้องทำการดาวน์โหลดเพิ่มไม่ได้มีอยู่ในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะผมหลังจากทำการดับเบิลคลิกเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ในส่วนของรูปแบบเนี่ยนะผมในส่วนของกระดาษ Server Property เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบปกตินะผมไม่มีอะไรเลยในส่วนของ port ก็เหมือนเดิมนะผมในส่วนของ Max World ก็เหมือนเดิมนะผมในส่วนของlevel name ก็เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะผมแต่ว่าเราต้องทำการแก้ไขในส่วนของบรรทัดที่ 25 ที่เขียนว่า online mode นะผมบางคนเนี่ยอาจจะไม่มี ID แท้ ก็ต้องปรับตรงนี้นะผม online mode นะปรับเป็น false นะผมอย่าลืมด้วยนะครับผมในส่วนของ PVP ก็ปกติไม่มีอะไรนะผมไม่มีอะไรเลยนะผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมมาเลยนะผมเพียงแค่มันแค่อัพขึ้นมาจากเวอร์ชันปกติของมันเนี่ยอัพมาเป็นเวอร์ชันล่าสุดก็คือ 1.8.8 อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเค ก็สำหรับการรีวิวนะผมสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เวอร์ชัน1.8.8 ก็หมดลงเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมอ๋ออีกจุดหนึ่งนะผมในส่วนของ IP นะครับผมถ้าเกิดใครที่ดูคลิปผมบ่อยๆเนี่ยจะเห็นว่า IP ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น 127.0.0.1 นะผม IP นี้ผู้เล่นหรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยสามารถทำการเข้าเล่นได้นะผมแต่ว่าเพื่อนเนี่ยต้องอยู่ในใช้เน็ตกล่องเดียวกับเรานะครับผมก็คือเหมือนเล่นอยู่ในวงแลนนี่แหละนะผมแต่ว่าไม่สามารถให้ผู้เล่นเนี่ยหรือว่าให้เพื่อนเนี่ยทำการเข้าใน IP 127.0.0.1 ได้นะผมเพราะว่าเน็ตเนี่ยมันคนละกล่องกันแต่เกิดกล่องเน็ตเดียวกันสามารถเข้ากันได้นั่นเองนะผมคุณผู้ชมก็ต้องทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์ผ่าน Hamachi หรือว่าจะเป็นในส่วนของ No IP นั่นเองนะผมซึ่งในส่วนของ Hamachi นี่ก็ใช้งานง่ายมากนะผมสามารถหาแล้วก็ศึกษาทำการดาวน์โหลดมาได้นั่นเอง ในส่วนของ No IP เราก็ทำการรีวิวไปแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็หมดลงเพียงเท่านี้นั่นเองสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นะผมซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมเองเพื่อตามคลิปใหม่ของเรานั่นเอง ก็วันนี้ VictoryCast ก็ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ